อุ้ย โหคำถามแรกก็แรงกันเลยเนาะนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในเรื่องของเซอร์นิตินหรือ Pollitin เขาเป็น supplement หรือเป็นอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยานะก็ถ้าพูดในเรื่องการรักษามันรักษาโรคไม่ได้แต่อย่างนี้ครับมาดูวัตถุประสงค์กันก่อน Pollitin หรือเซอร์นิตินเนี่ยเขานำเข้ามาเนี่ยเพื่อที่ให้คนไม่ป่วยกินคือมันมีมันมีที่มาที่ไปคือพอคนไม่ป่วยกินเนี่ยพอสุขภาพเขาเริ่มแข็งแรงดีขึ้นบังเอิญแถวบ้านเขามีคนป่วยเขาเอาไปแบ่งให้คนป่วยกินคิดง่ายๆ Pollitin เนี่ยครับเขาทำจากเกสรข้าวไรย์ซึ่งนักวิจัยผู้ผลิตเนี่ยเขาได้วิจัยมาแล้วว่ามีสารอาหารมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ชนิดที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันทีเห็นไหมคราวนี้คิดง่ายๆว่าพอคนที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าคนที่ร่างกายแข็งแรงดีได้สารอาหารเขาก็ไม่ป่วยไงแต่พอมาเจอคนที่เป็นโรคกลุ่มของโรคความเสื่อมหรือโรคอื่นๆที่เขาเป็นเนี่ยร่างกายเขาก็ได้รับสารอาหารเขาก็ฟื้นตัวขึ้นได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองทำให้คนป่วยก็ดีขึ้นจากการกินสารอาหารนะคนร่างกายแข็งแรงก็แข็งแรงขึ้นมันก็เลยที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้แต่คราวนี้ในเรื่องของการหายจากโรคเนี่ยชัวร์ไม่ชัวร์ต้องบอกงี้ครับไม่มีใครการันตีคุณได้นะจริงไหมไม่มีใครการันตีคุณแต่วันนี้การที่ร่างกายจะสุขภาพหรือรอดพ้นจากโรคร้ายได้หรือร่างกายหายป่วยจากโรคนั้นๆได้มันมีหลายๆปัจจัยเอาง่ายๆก่อนปัจจัยแรกปัจจัยสภาพแวดล้อมนะในรอบตัวคุณสภาพแวดล้อมคุณเหมาะสมไหมไม่ใช่เจอแต่อะไรฮะสามีภรรยาบ่นด่าทุกวันเป็นไงสภาพต่อมาคือสภาพทางอารมณ์เครียดเห็นไหมสภาพแวดล้อมรอบตัวข้างบ้านขับรถมีแต่มลพิษภรรยาก็เครียดบ่นด่าทุกวันอารมณ์เครียดเข้ามาปัจจัยทางอารมณ์ไม่ได้ปัจจัยสภาพแวดล้อมไม่ได้ร่างกายยังไงก็ป่วยฮะยังไงก็ไม่หายถ้าเป็นโรคใดโรคหนึ่งก็ยังเป็นซ้ำๆเพราะสภาพแวดล้อมและสภาพทางอารมณ์ไม่ได้สองอย่างแล้วนะต่อมาครับในเรื่องของการรักษาและการได้รับยาที่เหมาะสมกับทางโรงพยาบาลนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยต่อมาเรื่องของการพักผ่อนวันนี้ถ้าร่างกายเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอต่อให้คุณมียาดีไงหมอเก่งยังไงแต่ทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเลยเจ็ดวันเจ็ดคืนตายการนอนเป็นเรื่องสำคัญการพักผ่อนที่เพียงพอก็เลยมีผลต่อการที่ร่างกายจะซ่อมแซมร่างกายได้ในช่วงการหลับนั่นเองนะและอีกปัจจัยนึงคือในเรื่องของอาหารนั่นเองวันนี้อาหารการที่ร่างกายได้รับอาหารหรือสารอาหารที่เหมาะสมจากที่เราทานข้าวพืชผักผลไม้เข้าไปนั่นแหละ Pollitin ก็อยู่แค่ในหนึ่งนี้คือเป็นเพียงแค่หนึ่งปัจจัยคือ Pollitin คือสารอาหารก็คืออาหารนั่นเองพอร่างกายคิดง่ายๆครับร่างกายได้สารเพียงพอร่างกายมันก็ดีขึ้นคราวนี้การที่จะรอดพ้นหรือหายจากโรคร้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอีกปัจจัยสภาพร่างกายของเขาณเวลานั้นเป็นยังไงด้วยใช่ไหมครับแต่แน่นอนครับการได้ Pollitin หรือเซอร์นิตินไปเนี่ยย่อมดีกว่าการที่ไม่ได้รับอะไรเลยเข้าไปวันนี้ตัวนี้ไปสารเข้าไปมันก็ไปได้ดีขึ้นนั่นแหละมีแค่นี้เองเห็นไหมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยจริงป่ะเออนะครับอ่ะคำถามต่อมาดีกว่า เออจริงเนาะมันดีกันนั้นโรงพยาบาลไม่เอาไปใช้ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ Pollitin เนี่ยที่บอกคล้ายๆคำตอบแรกนั่นแหละครับคือ Pollitin เนี่ยเขาถูกนำเข้ามาในรูปแบบ supplement หรืออาหารเสริมวัตถุประสงค์ก็บอกชัดนะให้คนไม่ป่วยทานคราวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Pollitin ไม่ใช่ยาไม่ใช่สมุนไพรจึงไม่ได้อยู่ในสารระบบยาหรือสมุนไพรในประเทศไทยโอเคไหมครับแต่แน่ๆคิดง่ายๆเอางี้ดีกว่านะการที่ร่างกายคนที่เราป่วยในโรคกลุ่มของโรคความเสื่อมต่างๆเบาหวานความดันหัวใจไตโรคมะเร็งต่างๆมาจะมีหลายปัจจัยแต่หนึ่งในนั้นแน่ๆคือร่างกายคนเราขาดสารอาหารนะจริงป่ะถ้าร่างกายได้รับสารที่เหมาะสมมันก็ทำให้โอกาสการป่วยก็ลดลงวันนี้การได้ Pollitin เข้าไปก็ย่อมทำให้คุณแข็งแรงขึ้นคิดง่ายๆถ้าจะกินเคมีกับกินธรรมชาติถ้าคุณเลือกได้คุณจะกินอะไรอ่ะโอเคไหมครับอ่ะไปคำถามต่อกันดีกว่าเนาะมาแต่ละคำถามนี่เล่นเอาสะอึกเหมือนกัน กินเซอร์ติน <laughs> กินนะมันไม่ตายหรอกถามงี้ก่อน Pollitin เซอร์นิตินเนี่ยเขาทำจากเกสรของข้าวไรถามหน่อยว่าถ้าคนกินข้าวมีใครตายไหมครับถ้ากินข้าวตายเออคงกินไม่ได้นะคืออย่างนี้ครับ Pollitin เนี่ยคือสารอาหารคือข้าวที่เรากินนั่นแหละนะครับเขาทำจากเกสรข้าวไรซึ่งนักวิจัยเขาวิจัยแล้วว่าข้าวเราเนี่ยเก็บสารอาหารได้เยอะแล้วได้เอามาวิจัยแล้วว่าโอ้มันเจอสารอาหารที่มันเยอะในนั้นแล้วข้อดีของเขาคือเซอร์นิตินเนี่ยครับเขาเป็นสารอาหารที่สามารถละลายทั้งในน้ำและในน้ำมันได้ก็คือมีทั้งวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์กรดอะมิโนต่างๆเหล่านี้ซึ่งใช้ในเรื่องของการดูดซึมที่แตกต่างกันนะที่ทำละลายในน้ำแล้วก็ในน้ำมันนั่นเองนะครับคราวนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของการตายเนี่ยส่วนใหญ่คนที่กิน Pollitin เนี่ย Pollitin ไม่เคยทำให้ใครตายนะครับแต่วันนี้หลายๆคนเนี่ยเอาไปให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายนะหลายคนอย่างที่บอกไปให้โรคคนเป็นมะเร็งบางทีมะเร็งระยะสุดท้ายนอนติดเตียงอย่างเงี้ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้ป่วยถ้าได้ดูคำถามแรกกับคำถามที่สองมาบอกแล้วว่ามันเป็นสารอาหารผู้ป่วยคนที่ไม่ว่าเป็นมะเร็งที่ให้คีโมให้เคมีให้การการฉายแสงหรืออะไรก็แล้วแต่ร่างกายเขาถูกทำลายว่าไหมถูกทำลายด้วยเคมีอยู่แล้วหรือการฉายแสงอยู่แล้วคราวนี้ร่างกายเซลล์มันเสื่อมลงแต่คราวนี้แน่นอนกลับบ้านหมอก็ให้เรากินสารอาหารให้ครบกินอาหารให้ครบห้าหมู่กินโปรตีนเยอะๆกินทุกอย่างให้ได้ครบเพื่อให้ร่างกายมีความพร้อมและสร้างเม็ดเลือดขาวให้เม็ดเลือดไม่ตกไม่ต่ำแต่จริงๆมันกินไม่ได้ไงพอถึงเวลาคนมันจะกินมันกินไม่ลงพอกินไม่ลงมันก็ขาดสารอาหารแต่พอได้ตัวนี้ไปเนี่ยมันก็ไปช่วยเขาได้ค่อนข้างจะฟื้นตัวได้รวดเร็วทำให้คนที่มีปัญหาสุขภาพในด้านนั้นๆนะครับเขาฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะเร็วแค่นั้นเองนะฮะพอฟื้นตัวเร็วปุ๊บเซลล์ดีก็เริ่มสร้างขึ้นมาสร้างใหม่ระบบต่างๆเพราะเซอร์ตินมันมีหลายระบบ Pollitin มันมีหลายระบบมันแยกกันไม่ว่าเป็นทางเดินอาหารการขับสารพิษการฟื้นฟูเซลล์ตัวที่มีวิตามินซีหรือสาร antioxidant สูงก็ช่วยพวกนั้นรวมถึง ตัวที่มีค่า โอ แรก ที่สูงที่ป้องกันในเรื่องของอนุมูลอิสระได้ดีหรือมะเร็งนั่นแหละนะครับพอกินไปร่างกายก็ดีขึ้นนั่นแหละเห็นไหมพอเขาฟื้นตัวขึ้นร่างกายก็พร้อมที่จะรับการรักษาในครั้งต่อไปก็ทำให้โอกาสรอดเขามีมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอนครับกิน Pollitin ไม่ทำให้ใครตายโอเคนะกินไปเถอะนะฮะถ้าอยากดูแลสุขภาพแข็งแรงก็คำถามต่อไปกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคเข้าใจจริงๆแล้วกินน้อยก็กินได้ Pollitin มันแยกการดูแลอยู่แล้วนะครับตัวนี้ช่วยด้านนี้ตัวนี้บำรุงด้านนี้ตัวนั้นช่วยด้านนั้นแต่ทำไมคนที่เขากินเยอะเขาอะเขากินกระปุกหนึ่งสองกระปุกสามกระปุกบางคนเนี่ยแต่เขาดีขึ้นไงคราวนี้เขาเลยว่าถ้าอย่างนี้กินเยอะได้ไหมกินหลายตัวได้ไหมก็แน่นอนกินหลากหลายตัวได้เพราะแต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นโพลิทัลโพลิทัลเป็นเกสรดอกไม้สกัดที่มีการผสมในเรื่องของวิตามินซีอะไรเข้ามาเพิ่มแล้วก็โพลิทักเนี่ยก็เป็นจุลินทรีย์ที่อัดอยู่ในแคปซูลคือมันก็คนละอย่างกันเหมือน wheatgrass นี่ก็เป็นข้าวสาลีอ่อนพอกินหลายๆอันรวมกันทำให้การฟื้นตัวในระบบต่างๆมันดีขึ้นคิดง่ายๆครับเวลาทาน Pollitin เนี่ยในแต่ละระบบที่เราดูแลอาจจะเจ็ดกระปุกบ้างเงี้ยฮะแต่ดูทุกระบบเลยไม่เป็นระบบทางเดินอาหารการขับสารพิษการฟื้นฟูเซลล์การลดการอักเสบร่างกายบำรุงในสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาระบบต่างๆแข็งแรงคิดตามผมนะเมื่อระบบร่างกายทุกระบบแข็งแรงคิดว่าโรคภัยจะอยู่กับเราได้ไหมจริงไหมก็แปลว่าอะไรฮะถ้าเราคนสุขภาพดีเนี่ยกินเลือกกินได้แต่ถ้าคนมีปัญหาสุขภาพอยากดูแลหลายๆระบบพร้อมกันก็กินหลายกระปุกได้ไม่มีข้อห้ามอะไรก็ร่างกายแข็งแรงได้เร็วขึ้นนั่นเองก็ถามอย่างเดียวอ่ะอยากดีเร็วหรือดีช้า ถ้าดีเร็วก็กินได้เลือกกินเอาเลยไม่ต้องห่วงอยู่ที่อีกอย่างหนึ่งคือกำลังทรัพย์ในกระเป๋าท่านนั่นแหละโอเคไหมนะฮะใครมีกำลังทรัพย์เยอะเขาก็ไม่ติดอะไรก็กินได้เต็มที่ใครมีกำลังทรัพย์น้อยก็กินตามกำลังทรัพย์ที่ท่านมีโอเคไหมครับนะฮะก็โอเคไปคำถามต่อไปเลยเนาะ โอ้โหคำถามนี้ดีนะครับตรงนี้ต้องตอบตรงนี้ก่อนเลยนะครับตอนนี้นะฮะของแท้ของปลอมดูง่ายๆอย่างแรกเลยที่ผมจะตั้งแจ้งเตือนเพราะว่ามีการร้องเรียนจำนวนมากในเรื่องของการได้รับสินค้าที่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพหรือคุณภาพถ้าท่านซื้อจาก e-marketplace ไม่เป็น Shopee หรือ Lazada ตรงนี้เรามีประกาศชัดเจนทางบริษัทเขาประกาศชัดครับว่าไม่รับประกันคุณภาพสินค้าใดๆทั้งสิ้นที่ท่านซื้อไปจาก e-marketplace แปลว่าอะไรฮะแน่นอนอาจจะได้ของลอกเลียนแบบหรือของไม่มีประสิทธิภาพไปพอไปทานแล้วไม่ได้ผลอดควรอะไรไม่ได้อาจจะถูกกว่าเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตท่านท่านเสี่ยงฮะคือเวลาเอาเราอาจจะจ่ายน้อยจริงนะแต่พอจ่ายน้อยแล้วคุณไม่ได้ผลกับการใช้ผลิตภัณฑ์กลายเป็นสินค้านั้นแพงเป็นลมเลยจริงไหมแพงไปแบบโอ้ยก็มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับมันเลยอะกับจ่ายเงินที่มันสูงกว่าแต่มีคุณค่าที่เราได้รับมันสมกับเงินที่เราจ่ายอันนี้ผมว่ามันคุ้มค่าโอเคไหมครับถ้ากินไปไม่ได้ผลมันไม่คุ้มค่าแถมไม่มีใครมาค้ำประกันหรือรับประกันอะไรคุณเลยวันนี้ฮะวิธีการดูง่ายๆอย่างแรกว่าของแท้ของปลอมดูแพคเกจจิ้งที่มันสมบูรณ์ก่อนโอเคไหมวันหมดอายุที่ชัดเจนเพราะพวกนี้มันก็มีความสำคัญเนาะบางทีแพคเกจจิ้งเนี่ยอาจจะถูกดัดแปลงหรือทำซ้ำหรือวันหมดอายุหมดไปแล้วเราไม่ได้ดูไงบางคนเอาไปเทขายในท้องตลาดเนี้ยอาจจะมีของที่มัน มันหมดอายุอะไรเงี้ยบางทีเราไม่รู้นะและเปิดดูข้างในครับเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นในเรื่องของคราบความชื้นหรือมีจุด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 อยู่ในเม็ดนั้นมันต้องเป็นสีเดียวเรียบกันอาจจะเป็นสีขาวบ้างออกสีเข้มออกเหลืองส้มบ้างอะไรประมาณแล้วแต่แคปซูลก็เป็นแคปซูลที่อยู่ในความสมบูรณ์อยู่โอเคไหมครับไม่มีการละลายหรืออะไรเกิดขึ้นมาเพราะในทุกกระปุกจะมีสารที่ใส่ไว้เพื่อกันความชื้นอยู่แล้วก็ดูประมาณนี้ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ครับวันนี้ซื้อเนี่ยเราควรซื้อกับผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทุกคนจะมีเลขผู้แทนอยู่นะหรือเลขตัวแทนอยู่นั่นแหละใครที่โชว์เลขตัวแทนได้ตรวจสอบได้เนี่ยใช่เลยนะซื้อได้ปลอดภัยแน่ๆแล้วก็ให้ดูอย่างนี้คือมันมีในเรื่องของโปรตีนเนื่องจากเขาเป็นสารอาหารเนาะซึ่งมีวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์และกรดอะมิโนคราวนี้เอนไซม์ครับถ้าเราซื้อจากแหล่งที่อาจจะขาดความน่าเชื่อถือหรือผู้ที่ไร้ความรู้การเก็บรักษามีความสำคัญถ้าไปอยู่ในที่ที่ร้อนจัดเอนไซม์ที่อยู่นั้นนะฮะอาจจะทำให้เอนไซม์ตายได้เพราะอุณหภูมิประมาณสี่สิบองศาเอนไซม์ตายเรียบแล้วจริงไหมนะถ้าเก็บในรถเมื่อไหร่ปั๊บเอามาขายต่อปุ๊บเรียบร้อยทันทีถ้าอยากได้ดีอะไรก็เลือกที่ดีๆแล้วกันโอเคไหมครับก็ถ้าไม่รู้ที่ไหนก็ลองประสานมานะครับผมยังมีผู้แทนเยอะแยะมากมายเลยที่เขามีความรู้ความสามารถได้รับการอบรมที่ดีนะฮะรวมถึงเป็นนักวิชาการบุรกรที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านดูแลท่านได้ก็ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับในส่วนนี้ก็ได้ไปเยอะแล้วนะโอเคไหมเคลียร์ไหมคำถามขนาดนี้โอเคนะ
โอเคครับ